มาเอาไหม ปึ๊บ โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ยเชี่ยรอดไอ้สัส
เฮ้ย ปั๊บ
ป้างกูเข้าไม่ได้ป้าง
เฮ้ย เฮ้ย
ตัง
ตาย
เจ็บ
ไวเลยกูไวเลยกูไวเลยเฮ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
แผลตันเลย
อ๋อไอ้เหี้ยโอ้ย
Shadow Boxing
กูรู้ละ
ตันไอ้ตัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัน
ฮึบยังไง ยังไง
แม่งแม่งแม่ง
เฮ้ย ไอ้นี่
แม่งแม่ง
เฮ้ย
แม่งแม่ง
เฮ้ย
แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย สัตว์
โอ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมาหนึ่ง
อย่าละ เฮ้ยรอด้วย อืม เฮ้ย
เรียบร้อย อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยโดน
สวรรค์ไม่ดี
สวรรค์
ก็สวรรค์นี้
เหี้ยเหี้ย
โอ้
ไหลปื๊ดอะ
อ่ะ เฮ้ย อืม เฮ้ย เอาว่ะ
ไม่มีคนเล่นเลย
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยมีคนเคโอไป150,000บ้าง
เฮ้ย
มันว่างกันเหรอวะ
โอเค โอ้โห โอ้ยชิบหาย อุ้ยเฮีย
เฮ้ย เฮ้ย ปลาโดนอุ้ย
อ่า
มันยังรอดมันยังรอด
กูความตาย
หัวใจจะหมดแล้วหัวใจปางหัวใจจะหมด
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
อืม
โอ้ย
ยัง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 
เหี้ยเหี้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อืมยังยังยัง
อื มยัง หัวใจยังจะหมด
เอ้ย เออ
เฮ้ย
เอ้ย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 
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
หลับ หลับ
Why are you crying?
เหี้ยหลั บ
เหี้ย
เหี้ยหลับ
มึงไม่โดนสัก
อืม โอ้ย
อืม
อื ม
อืม
เอ้ยรอดรอด
เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
ปั๊บ อือหือ
อ่า โอ้โห อืม
จิตวิทยา
อืม
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
แต่ปะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาปึ๊บกดตามใจ
Good boy.
<laughs> หลับไอ้เหี้ย
โอ
เรียบร้อยเรีย้บร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเลยเฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
รอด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 
แม่ง แม่ง เฮ้ย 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 กดกดกันไวจัด เหี้ยเฮ้ย โดนอย่างงี้โดน
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
อย่างงี้โดนอย่างงี้โดน อุ้ยยังไม่รอดไอ้สัตว์
ชิบหาย ชิบหายแล้ว
เอ้ย
ยังไม่รอดไอ้สัตว์ยังไม่รอดไอ้สัตว์เหี้ย
อุ้ยชิบหายแล้ว
โดนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบโอ้โหเหี้ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ปึ๊บ ปั๊บเอาเอาเอายังไงฮึบโอ้โห เฮ้ยเหี้ยเหี้ยละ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 
เออ เออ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 
เกือบเกือบเกือบ
อุ้ยไอ้เหี้ย
ฮึบ
แม่งแม่ง
นี่ไงนี่ไงฮึบ ปั๊บ
เชี่ย
บนล่างซ้ายขวา จัด
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Look up.
ไม่รอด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 
เออ
เอา
อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เอา เอาเอา
ชิบหายแล้วชิบหาย
เอา
เฮ้ย
เอา ปั๊บ
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ย เราได้แพ้ทางกันจริงๆเลย
ไม่
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เฮ้ย เนี่ยรอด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 
เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ยังยังยัง
อืม เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
Yo, look up.
ยังไง
พัน
Good boy.
Good boy
คือสวรรค์เฮีย ยังยัง
เฮ้ย
เฮ้ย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  เฮียละเฮียละเฮียละ
อ่า
เฮียโอ้ หลับไอ้เฮีย
โอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ย